โชต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเผน
โจ้โจ้อ่าสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นเกม Fortune Tiger จากค่าย พี จี ครับผม อ่า พี่เสือ พี่เสือเสือโดดค่าย พี จี เขาบอกว่าฮอตนักฮอตหนาผม ผมว่ามาจัดให้เพื่อนๆสักหน่อย เห็นเพื่อนๆคอมเมนต์มาขอมาครับผม อ่า ก่อนไปรับชมคลิปก็ช่วยกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม อ่า พี่เสือนะครับผม พกทุนมาที่พันห้า bet สิบนะครับผมเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้ก็จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ไม่แนะนำให้เด็กๆลอกเลียนแบบนะครับผม อ่า จัดไปครับผมไปหวดกันต่อ เอาก้อนโตมาก่อนเลยดอกนี้ สองร้อยห้าสิบครับผม สวยงาม เอาติดต่อไปอีกดิ เอาเรื่อง ปราบเสือซะหน่อย อ่า จะปังหรือพังครับผม จะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันโอ้ยก้อนโตมาอีกแล้วคุณผู้ชม มาติดต่อกันเลยครับผม เอาเรื่องเลยพี่เสือ อ่า ปรับปรับหน่อยครับผม อ่า เบ็ดยี่สิบแล้วครับผม วัดวัดไปหน่อยคุณผู้ชม ให้ตื่นเต้นหน่อยครับผม อ่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเกมไหนค่ายอะไรก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปหรือพูดคุยขอกันได้ครับผม ผมมาจัดให้ดูแน่นอนครับ สวยโยนมาแล้วโอ้ยตัวแพงด้วยครับผม ถ้ามาคูณสิบละบ้านแตกแน่นอน มาเปล่าเพื่อนคูณสิบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามอันครับผม เอาคูณสิบคุณผู้ชม มับห้อยห้าพันไม่ได้โอ้ย เอาว่ะ โอ้โห super mega ครับผม มาไวจัดเลยพี่เสือ โอ้โห เอาเรื่องเลยครับผม ทุนพันห้า โอ้โห เจ็ดพันนะผม กำไรแบบท่วมท้น โอ้โห ไปดีกว่าเพื่อนๆ ไม่อยู่แล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ ใครที่ชอบก็ช่วย กดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ